สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
เล่นเกม
ดีผม Diceboy ครับผมวันนี้แล้วก็อยู่ในเกม YULGANG Mobile ครับผมซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมก็ได้สนับสนุนโดย
Yeah, boy.
OverTopup นะครับผมสำหรับคนที่อยากเติมเกม m ม 4 Low X นะเกมอื่นๆนะครับก็สามารถทักไปถามในแฟนเพจได้เลยนะครับผมราคาถูกสุดคุ้มแน่นอนผมฝากด้วยนะผมลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมโอเค ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเห็นข่าวนะครับผมว่าเกม YULGANG Mobile เนี่ยจะถูกนำมาเปิดใหม่นะในเวอร์ชันของ NFT โดยใช้ chain ของ WEMIX นะครับผมเป็นเหรียญใหม่นะที่ IG โดยแต่เดิมทีแล้วเกมนี้เคยเปิดแล้วนะผมเคยเปิดแล้วในเวอร์ชันของภาษาไทยด้วยนะนานมาแล้วนะแล้วก็ปิดไปนะแต่หลายคนก็อาจจะเคยเล่นแล้วก็คุ้นตาว่ามันเป็นเวอร์ชันเดียวกันหรือเปล่าคำตอบคือมันเป็นเวอร์ชันเดียวกันนะผมที่เคยเปิดเลยเป๊ะๆนะแต่ว่าตัวเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่อัปเดตต่างๆอะไรเข้ามานะไม่ว่าจะเป็นระบบต่างๆ skill class อาชีพนะเดี๋ยวจะไปดูกันเลยว่ามีคลาสอะไรบ้างที่ถูกอัปเดตเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชันของที่จะถูกนำมาเปิดใหม่นะบน WEMIX นะครับผมโดยระบบ NFT เดี๋ยวเราไปดูกันที่คลาสกันก่อนนะครับผมว่ามีอะไรมาใหม่บ้างเนาะแต่ก่อนนะผมที่ถูกนำมาเปิดเมื่อนานมาแล้วนะในประเทศไทยจะมีโดยหลักๆแค่ประมาณ น่าจะจำไม่ผิดนะประมาณ5คลาสก็คือมีดาบ มีบี่ มีทวน มีธนู แล้วก็มีหมอนะถ้าจำไม่ผิดจะมีแค่นี้นะผม5คลาสซึ่งตอนนี้มันถูกเพิ่มใหม่ถึง4คลาสนะก็คือนินจา พู่กันหมัดแล้วก็อะไรไม่รู้ครับอันนี้ผมงงเหมือนกันว่าอาชีพอะไรนะอาจจะเป็นจานบินหรืออะไรสักอย่างก็มีอะไรลอยๆนะเอาเป็นว่าที่จานบินแล้วกันนะผมก็ไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรดีจะเรียกว่ามันว่าพินก็ไม่น่าใช่นะลอยขนาดนี้โอเคเราจะไปดูในแต่อาชีพก่อนว่าเป็นยังไงนะผมก็อันนี้เริ่มมาที่นักดาบก่อนนักดาบนะผมเลือกตัวเป็นผู้หญิงมานะมีทั้งหญิงและชายไม่ล็อกเพศนะคุณสามารถเลือกได้ทั้งหญิงและชายเลยสำหรับแต่ละอาชีพ นักดาบก็จะมีแยก2สายผมตาม step โยกังคือนักดาบธรรมะแล้วก็อธรรมคลาส1คลาส2นะผมอันนี้คือธรรมะนะผมไล่ไปนะชุดก็จะค่อยๆสวยขึ้นนะตามแต่ละคลาสที่สูงขึ้นนะครับผมอันนี้แต่อันสุดท้ายนี่อาจจะเป็นจุติหรืออะไรสักอย่างนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันสุดท้ายซึ่งมันก็จะมี skill ประจำคลาสนะเพิ่มมาใหม่ด้วยนะเราเอาคลาสเลเวลสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ของฝั่งนักดาบเนาะเราไปดูของฝั่งอธรรมนะเมื่อกี้ธรรมะอธรรมนะครับวันนี้ก็ชุดก็สวยเหมือนกันนะผมสวยเหมือนกันเลยนี่ก็อลังการตาม step เขานะต่อไปก็เป็นกระบี่กระบี่ก็เป็นตัวที่ผมเล่นอยู่นะชอบบี่นะผิวดิอันนี้เป็นบี่ธรรมะนะผมบี่ธรรมะชุดก็สวยอยู่นี่บี่ธรรมะต่อไปเป็นบี่อธรรมนะผมเกียร์ธรรมนะซึ่ง skill เขาก็จะไม่เหมือนกันนะระหว่างสองสายนะเนี่ย skill เขาจะไม่เหมือนกันนะผมไม่ว่าจะเป็นธรรมะหรือธรรม skill ไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้เป็น น่าจะเป็น passive นะครับอันนี้ฝั่งอธรรม โอเคต่อไปไปดูทวนนะครับผมทวน ธรรมะครับผม ทวนธรรมะ โอ้อลังการงานสร้างแน่นอนนะ อลังการงานสร้างแน่นอนโอ้โหดูดิโอ้โหอะไรครับเนี่ย นะต่อไปเป็น ทวนอธรรมครับผม ทวนอธรรมนะเรื่องของรายละเอียด skill นี่ผมก็ไม่เข้าใจเพราะว่า มันอ่านไม่ออกนะต้องรอดูแปลเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะภาษาจีนบอกเลยว่าอ่านไม่ออกจริง ต้องขอข้ามไปเลยนะเอาแบบคร่าวๆก่อนแล้วกันนะเพราะอ่านไม่ออก อันนี้ก็เป็น ทวนอาธรรมนะครับผม ต่อไปก็เป็นนูนะผมนูนะนูกระเทโยนูธรรมะครับผม นะต้องมีจังงอยจังงอยหงอนๆนะตาม step ของโยกัง นี่นูอาธรรมครับผม นี่โอ้โหนี่ คลาสนี้เท่มากอันนี้คือผมชอบชุดนี้มากคือมันเท่เท่จัดอันนี้คือชุดประจำคลาสนะครับผมสามารถใส่ชุดแฟนซีได้แต่นี้เป็นชุดคลาสชุดคลาสก็สวยแล้วนะ ไม่ต้องใส่แฟนซีก็สวยแล้ว อันนี้ก็เป็น อันนี้ของอาธรรมนะต่อไปเป็นหมอนะครับผม อันนี้หมอธรรมะครับผม หมอธรรมะ ปึ๊บ ต่อไปเป็นหมออาธรรมครับผม นี่หมออาธรรม โอเคต่อไปเป็นนินจาครับผมนินจานะ นินจา ดาบคู่แหละนะเป็นนินจา assassin นะอันนี้เป็นนิน ธรรมะครับผม โอเคนินธรรมะ ต่อไปเป็นนินอธรรมครับผม ขอไม่ลงรายละเอียดลึกเรื่องของ skill นะเพราะผมไม่รู้จริงๆนะ skill ของแต่ละฝั่ง ก็จะไม่เหมือนกันนะ มาทำแตกต่างกันไปนะครับผม โอเคอันนี้เป็น นินอธรรมนะครับผมต่อไปก็เป็น ผู้กันนะผู้กันหรือเวทมนต์นั่นแหละ mage ผู้กันอันนี้เป็นผู้กันธรรมะครับผมอันนี้น่าจะเป็นอาชีพที่เข้ามาใหม่เหมือนกันนะต่อจากนินนะ ผู้กัน สวยครับสวยผู้กันธรรมะนะ อันนี้เป็นผู้การอธรรมครับผม ชุดก็อลังอลังหน่อยต่อไปก็เป็นหมัดครับผมหมัด ธรรมะนะผม นะ ธรรมะ ต่อไปเป็นหมัดอธรรมครับผมหมัดอธรรม นี่ แล้วก็ถึงอาชีพสุดท้ายนะที่น่าจะอัปเดตเข้ามาล่าสุดเลยแหละ นะไม่รู้ว่าจะถูกเอาเข้ามา เวอร์ชันของ WEMIX หรือเปล่านะเพราะว่า ไม่แน่ใจนะ เป็นอะไรไม่รู้จานบินนะครับผมจานบิน <laughs> จานบินธรรมะครับผม ชุดอันนี้มันดูแบบไม่ค่อยอลังเท่าไหร่น่าจะเป็นอาชีพมาใหม่เลยยังไม่ค่อยมีอะไรมากครับผม แล้วก็เป็นจานบินอธรรมครับผม ชุดจะต่างจากข้างบนเยอะนะความอลังการเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะมาใหม่ด้วยแหละมั้งนะโอเค ประมาณนี้นะครับผมในเรื่องของอาชีพที่ถูกอัปเดตเข้ามาเพิ่มเติม4อาชีพเนาะ ไม่ขอลงลึกมากละกันโอเค ต่อไปก็ ไปดูในเรื่องของแบบระบบคร่าวๆนะทั่วไปซึ่งเกมนี้ใครที่เคยเล่นมาก็อาจจะรู้ว่ามันจะมีระบบ ลงดันประจำวันทำ quest สัตว์เลี้ยง VIP อะไรเงี้ยคือมันมีทุกอย่างครับผมตามสไตล์เกมจีนแต่ก่อนเลยนะมีเอามาหมดแล้วก็มีเพิ่มเติมเข้ามาหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็น ระบบบ้าน ระบบสร้างของระบบตลาดซึ่งน่าจะมีอยู่แล้วมั้ง นะมีหลายอย่างอันนี้เป็นระบบบ้านซึ่งผมยังไม่ได้ ไปลงลึกอะไรมากก็จะมีสร้างบ้านตกปลาทำ life skill นะขุด แร่ ปลูกผักอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะครับผมตรงนี้ ผมยังไม่ได้เริ่มทำเหมือนกันผมสร้างไว้แต่ว่ายังไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะครับผมระบบสร้างบ้านเนี่ย อันนี้ก็เป็นระบบ อันนี้เป็นเช็คอันดับครับผมเช็คอันดับ rank เนาะ นี่ก็เป็นระบบสร้างของครับผมคุณสามารถสร้าง ของต่างๆได้นะ สร้างของต่างๆได้ นะก็มีเยอะแยะไปหมดอ่านไม่ออกเหมือนกันนะสร้างนู่นนี่นั่นเป็นระบบสร้างแล้วกัน ต่อไปนี่เป็นระบบกู้คืน ระบบเป็นระบบเขาเรียกว่าอะไรนะบอทออฟไลน์นะผมแล้วก็มีระบบกู้คืนด้วย มีทั้งบอทออฟไลน์แล้วก็มีกู้คืนนะมีเยอะแยะหลายอย่าง นะ มั่วซั่วไปหมดนะครับผมระบบมีลุงตุงนางนะครับผม อันนี้เป็นระบบตลาดกลางครับผมตลาดกลางของที่นี่นะ ตลาดกลางโดยใช้ทองคำในการ ซื้อนะเป็นทองคำที่อันนี้เป็นทองคำสำหรับ ต้องเติมเข้าไปนะทองอันนี้นะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าระบบ ในระบบของ WEMIX เขาจะมีตลาดอีกแบบหนึ่งหรือเปล่านะ โอเค ระบบประมูลอะไรเงี้ยครับผมโอเคตลาดนะแล้วก็เพื่อนอันนี้ ไม่รู้ครับผมน่าจะเป็นระบบส่งของให้เพื่อนนะส่งนู่นนี่นั่น stamina อันนี้เป็นระบบแต่งงานครับผมระบบแต่งงานนี่ก็ จะเปิดตั้งแต่เลเวลต้นๆนะสามารถแต่งงานกันได้นะ เกมนี้มีระบบแต่งงานนะระบบคู่รักนะแล้วก็ นี้ไม่มีอะไรนะครับผม อันนี้ก็ระบบอะไรไม่รู้ครับผมน่าจะเพิ่มเข้ามาเหมือนกันอันนี้ระบบกิลครับผมระบบกิล เนี่ยผมก็อยู่กิลอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ได้130กว่าคนเยอะไปไหนก็ไม่รู้ อันนี้ก็ตั้งค่ามีอะไรครับผมแล้วก็ ไปเรื่องของพวก ระบบตีบวกนะครับระบบตีบวก นะก็ บวกได้เรื่อยๆนะยิ่งบวกเยอะๆนะไอ้พวกตัวนี้มันก็ยิ่งเรืองแสงสวยขึ้นเรื่อยๆอันนี้ผมบวก30อยู่นะมันก็จะเป็น ออกฟ้าๆหน่อยนะ อันนี้ผมใส่ชุดแฟชั่นอยู่นะมันเลยแปลกๆนิดนึง นะก็ อันนี้ผมตีบวก30แล้วต้องไปหาวัตถุดิบมาตีต่อนะครับผมยังไม่ได้ลงดัน โอเคก็จะมีตีบวกแบบ หลายแบบหน่อยนะ อันนี้ก็น่าจะใส่ rune นะผมใส่ rune นะ ระบบ rune อันนี้ก็เป็นตีบวกแบบบวก5บวก6นะอันนี้ก็เป็นตีแบบ ติดไปเลยติดอาวุธไปเลยนะครับผม นะ อันนี้เป็นบวกขั้นดาวนะครับผมตรงนี้ ก็หาของให้จากการตีบอสลงดันอะไรเงี้ยทั่วไปนะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันที่ ระบบ skill นะครับผมระบบ skill เกมนี้สามารถ เอา skill ลงในการต่อสู้ได้4 skill เท่านั้นนะ คุณจะมี preset นู่นนี่นั่นก็แล้วแต่แต่คุณจะเอาลงได้4 skill ไม่ว่าคุณจะปลดล็อกไปถึงเลเวลเท่าไหร่ ก็จะลงได้แค่4 skill นะคุณก็เลือกมาว่าจะเอา skill ไหนลงนะ เลือกมาลากใส่ลากใส่นะว่าจะเอา skill ไหนเล่นมากนะก็ลากไป นะส่วน ผมก็เรียงมั่วนะผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผมโอเค นะ อันนี้น่าจะอัพกำลังภายในอะไรสักอย่างอันนี้ก็น่าจะเป็นพวก passive เลย ถ้าเป็น passive นะครับผมนะผมก็ยังไม่ได้ปลดเหมือนกัน เพราะว่าไม่รู้ต้องเอามายังไงนะอันนี้ เพราะเราก็สัวๆมั่วๆอยู่นะตอนนี้ เราก็ลืมไปแล้วในเวอร์ชันเก่าลืมแล้วต้องเล่นยังไงบ้างอันนี้เป็นระบบสัตว์เลี้ยงครับผม สัตว์เลี้ยงก็จะมีเยอะมากนะหลายตัวมาก มีแล้วระดับความ rare ตั้งแต่สีม่วงสีทองนะครับผมเนี่ยอันนี้สีม่วงแล้ว สีทองก็จะโหดกว่านะ หาได้จากการซื้อใน shop หรือไม่ก็ทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้นะครับผม บางตัวก็สามารถซื้อใน shop ได้เลยนะ บางตัวมันก็มาจากกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย กิจกรรม นะมีหลายแบบนะ ให้สะสมนะ โอเคแล้วก็มีของระบบอาวุธเขาเรียกว่าอาวุธพิเศษนะครับผม อันนี้อาวุธพิเศษ นะ อันนี้ระบบสัตว์ขี่ครับผมระบบสัตว์ขี่ก็ มีค่อนข้างหลายตัวนะ หลายตัวมากมายนะเยอะไปหมด บางตัวก็ซื้อได้เลยนะใน shop มีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเนี่ยผมเยอะไปหมดเลยนะหมาแมวหมูหมากาไก่นะเต็มไปหมดมังกรมังกรมังกือนกพิราบนะครับผม ก็สามารถที่จะเปลี่ยนรูปลักษณ์ของสัตว์ขี่ได้ด้วยนะ เช่น เนี่ย สามารถเปลี่ยนได้นะซื้อของมาเปลี่ยนได้ แล้วแต่ว่าชิ้นนั้นหามายังไงนะ อันนี้คืออัปเกรดนะให้ถึงขั้นแล้วก็จะเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้นะ โอเคต่อไปเดี๋ยวพาไปดูระบบ พวก quest ดีกว่านะ ระบบพวก quest ของเกมนี้นะผมอันนี้ก็เป็นพวกข้างบนนี้จะเป็นพวกรับของกิจกรรมของเขานะรับ stamina รับอะไรก็ว่ากันไปนะผมซึ่งมันเยอะแยะไปหมดนะผมก็ ปวดหัวนะมันเยอะเกินนะอันนี้ก็เป็นพวก quest นะผม โดยทั่วไปเกมแนวนี้ก็จะเป็นแบบแนว auto quest นะก็คือกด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 แล้วมันก็จะวิ่งวิ่งไปนะกดกดกดแล้วก็วิ่งวิ่งไปนะตามสไตล์นี้นะแล้วก็มีพวกลงดันนะลงดันประจำวันนะผมแล้วก็ ล่าบอสนะผมล่าบอส โอเคก็ประมาณนี้ผมกดกดกด กดกดกดมันก็จะวิ่งวิ่งวิ่งไปนะผมใครเคยเล่นเกมแนวนี้มาก็ น่าจะเข้าใจดีว่าเป็นยังไงนะต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูระบบดันเนาะ โอเคระบบ dungeon
我的武道就是永不言败。
อันนี้ได้อะไรมาวะเนี่ย โอ้ได้เป็น skill อะไรสักอย่าง โอเค โหลดเสียงหน่อยเสียงดัง ระบบ dungeon นะผม dungeon Dungeon อ่ะก็จะเป็นแบบนี้ครับดันประจำวันนะดันประจำวันต่างๆยิ่งปลดล็อกเลเวลสูงขึ้นก็จะมีปลดดันนู่นนี่นั่นทรัพยากรดันเงินดัน EP อะไรเงี้ยครับผม นี่ก็เป็นพวกบอสโลกครับเรียกว่าบอสโลก นะบอสโลก ก็จะ drop พวกของนะ เขามีเวลาเกิดนะเป็นประกาศเวลาเกิดว่าเกิดตอนไหนบ้างนะผมในแต่ละช่วงเวลาแต่ละตัว นะเกิดสลับกันไปนะครับผม นี่ก็เป็นกิจกรรมของเขานะกิจกรรมตามเวลาช่วงเวลา ซึ่ง เกมนี้กิจกรรมมันก็ค่อนข้างเยอะนะผมมีให้เล่นทั้งวันนะ เล่นมันเยอะจนเราขี้เกียจเล่นนะครับผมมันเยอะเกิน นะเยอะจนงง ระบบมันนัวเนียหมดนี่เป็น dungeon เขาเรียกว่า dungeon ทรัพยากรแล้วก็ drop พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับผม มีทั้งหมดแบบง่ายแบบยากนะแบบง่ายแบบยากปลดล็อกไปเรื่อยๆ ตามเลเวล นะก็จะมีใช้เป็นบัตรลงดันหรือไม่ก็ใช้ stamina ลงดันที่เป็นน่องไก่ตรงนี้แล้วก็สามารถรับได้จากประจำวัน นะ เปิดกล่องอะไรอย่างนี้เปิดกล่องที่เขาแจกมาให้ก็จะได้น่องไก่ไปนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูระบบ VIP กันดีกว่านะครับคนที่อยากเห็นระบบ VIP ของเกมนี้เนาะแค่ระบบ VIP ของเกมนี้นะผมก็ ต้องไปดูกันที่Item Mall นะครับผม Item Mall อ่ะอันนี้ที่เป็นเลขศูนย์นี่คือ VIP ผมศูนย์นะ VIP ศูนย์ ก็ ไม่ได้เติมเงินคือจะอัพ VIP ก็ต้องเติมเงินนะเติมเงินเพื่ออัพ VIP ผมก็ยังไม่ชัวร์ว่าระบบของ WEMIX ที่เอามานี่จะเป็น VIP แบบ นี้หรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าน่าจะมีนะครับน่าจะมี VIP อยู่แล้วนะ VIP ก็จะมีไปเรื่อยๆนะ VIP 0 1แล้วก็ได้พวกสิทธิพิเศษตามนี้แล้วก็ได้ของซื้อตรงนี้ไปนะของประจำ VIP นะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ครับผม มี16 VIP นะซึ่ง แต่ละ VIP ก็ต้องเติมเงินสะสมเพื่อให้ VIP เพิ่มขึ้นนะ ก็ต้องเติมเงินสะสมเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะผมแล้วแต่เลยนะครับผมอยากเติมเท่าไหร่ก็เติมนะ ส่วนในเรื่องของ การแลกเหรียญนะผมยังไม่ชัวร์ว่าเขาจะ ต้องทำยังไงถึงจะแลกเหรียญได้อาจจะเกิดจากการล่าบอสล่าของ หรือว่าทำ quest ประจำวันอะไรอย่างนี้นะครับผมไม่ชัวร์แต่ระบบคร่าวๆของเกมนี้ก็มีค่อนข้างเยอะนะยังอธิบายไม่หมดนะโดยทั่วๆไปก็ประมาณนี้นะแล้ว แฟชั่นก็ค่อนข้างเยอะนะผมแฟชั่นเยอะมาก ถ้าให้ดูก็คง อธิบายไม่หมดจริงๆนะสำหรับเรื่องของแฟชั่น แฟชั่นนี่ก็โห เยอะอ่ะเราเลื่อนให้ดูคร่าวๆแล้ว คนที่เล่นสายแฟชั่นน่าจะชอบ ดูมันเยอะจริงๆอันนี้อาจจะเยอะเพราะว่าเขาเพิ่งเปิดมานานหรือเปล่านะเปิดมานานมากแล้วนะผมนานจริงๆนะ เยอะไปหมดเลยนะผม เยอะไปหมดเลย เยอะมาก มีแฟชั่นดาบแฟชั่นอาวุธ แล้วก็มีแฟชั่นชุดนะครับผม แฟชั่นชุดนี่แฟชั่นชุด นี่แฟชั่นชุดนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นของผู้ชายนะอันนี้เรากดดูไม่ได้ บางอันน่าจะเพศชายใส่ได้ อันนี้น่าจะเป็นของผู้หญิงโอเคแยกกันชายหญิงนะ โอเค แฟชั่นอาวุธนะแฟชั่นชุดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแฟชั่น อะไรครับเนี่ย เฮ้ยมันคืออะไรครับเนี่ยอันนี้ผมก็งง นะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจอ่านไม่ออกครับผมแต่ก็หลักๆก็มีแฟชั่นประมาณนี้แฟชั่นสัตว์ขี่อาวุธชุดอะไรอย่างเงี้ยครับผมแฟชั่น กรอบรูปอะไรอย่างเงี้ยครับผมโดยทั่วไป ตามสไตล์เกมของจีนแต่ก่อนนะ ก็ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับผมก็ใครที่ชอบเกมแนวแบบ auto idle นะก็น่าจะชอบนะ เพราะเป็นเกมสมัยก่อนที่ค่อนข้างฮิตมาก ชอบแนว auto หน่อยแต่ว่าเกมนี้ก็บอกเลยว่า สายเปย์นะครับผมจริงๆนะ สุดๆเลยนะ แต่ก็เล่นสนุกสนุกชิลๆได้นะไปลองเล่นขำๆลองดูว่าจะทำเงินกันยังไงนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะถ้าเกิดว่าเวอร์ชั่นไทยออกเนี่ยอาจจะได้มาทำคลิปต่อเนื่องนะครับผมตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟจีนมันอ่านอะไรไม่ค่อยออกเลยอธิบายอะไรมากไม่ค่อยได้เล่นแบบงูปลาไปก่อนนะตอนนี้ ไว้เจอกันตอนที่แบบเซิร์ฟมันเปิดจริงๆแล้วเราสามารถอธิบายได้ดีกว่านะไว้เจอกันใหม่ครับผมอย่าลืมกดไลค์นะกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะกดกระดิ่งด้วยนะลาไปก่อนครับผมขอบคุณ